สวัสดีนะคะ พบกับช่องสาวกสินถิ่นกระใส เจ โอ ทู Official อู้พี่น้องมื้อนี้ล่มคัก ล่มเนาะมื้อนี้ วันนี้เราอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะมื้อนี้เอ่อสาวน้อยเพชรบ้านแพงเล่นอยู่อำเภอเพ็ญนะคะบ่ได้ไปเพราะว่า อ่า ไม่ว่างเนาะไม่สะดวกก็เลยบ่ได้ไปนะคะป้าพี่น้องมึงบรรยากาศมีฮอตไดโนเสาร์ มีไดโนเสาร์ด้วย อ้าว สวัสดีค่ะ มื้อนี้มีโอกาสได้มาเจอนะคะหนุ่ม ซ้อหนุ่มทะเบียน อ่า ช่วงนี้เพิ่นกำลังปังๆเนาะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นไปสัมภาษณ์ สัมภาษณ์ อ่า ล่าสุดเมื่อวานไปสัมภาษณ์แอดเบนนะคะ น้องก็ได้มาเบิ่งคลิปก็ได้กำลังใจหลายเติบเนาะที่บอกว่าจะอยู่หรือจะไปเนาะเพราะว่าตอนแรกน้องกะอ่าค่อนข้างที่จะห้าสิบห้าสิบล่าสุดเพิ่นก็เปิดใจแล้วปุ้ยเลยมาได้มาเห็นเพิ่นแล้วได้มาเห็นโตเพิ่นแล้วนี่เนาะก็เลยอยากมาอ่าถามข่าวข่าวเพิ่นให้เพิ่นเล่าให้ฟังเนาะว่าเป็นไปมาจังใดเพิ่นจังได้มาอยู่จุดจุดนี้จังได้มาเปิดเป็นช่องสอหนุ่มทะเบียน จังได้ไปเรียน เจ โอ วัน Official นะคะ
ครับสวัสดีครับอ่าพี่น้องพ่อพ่อแม่แม่ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ FC อ่าบอสโจ FC ลาน้อยอุ๋งอิ๋งครับ FC ศิลปินทุกทุกท่านทุกๆคนในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮานะครับ เอานะครับมื้อนี้นะครับตั้งกับช่องจากสินก็ต้อนรับพี่น้องทุกคน FC พอดีเพิ่นถามว่าเป็นจังไดทิศทางแนวทางคือได้มาอ่าเฮ็ดโซเชียลเฮ็ดสื่อกับทางสาวน้อยเฮานะครับ ก็คือขออนุญาตข่าวความกะหลายคลิปนะครับก็เคยเว้าตั้งแต่เรียนมาเฮ็ดแรกๆเนาะอ่าของผมน่ะ เดิมที่นะครับบ่เคยเล่นโซเชียลไม่เคยเล่นแอปฟ้า ไม่ได้ทำตอตอไม่ได้ทำอ่า YouTube นะครับ แต่เป็น FC อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนะครับ เบิ่งคือทุกคนนั่นแหละครับ เบิ่งแต่แรกๆเนาะเบิ่งเบิ่งเพิ่นเบิ่งเพิ่นมาตั้งแต่เพิ่นเข้ามากับแม่น้อย แล้วก็ที่นี่อ่ามีปิดฤดูกาลเมื่อกี้บอสโจเพิ่นก็โพสต์เนาะครับ ทั้งโพสต์แล้วก็ลงใน YouTube เฮาแหละครับว่าเพิ่นสิอ่าถ่ายทอดความรู้และให้กับทาง FC แล้วก็ผู้สนใจในการทำโซเชียลเรียนรู้โซเชียลกับบอสโจนะครับ ผมก็เลยได้ไปลงทะเบียนนำเพิ่นนะครับ นั่นแหละครับ คือจุดเริ่มต้นก็คือมาจากการเป็น FC อีหลานะครับ FC สาวน้อยเบิ่งเพราะว่าหยังติ อ่าพื้นฐานนะครับ พื้นฐานก็ว่าบะตัวตนเฮาก็คือในส่วนของงานทางด้านอ่าพิธีกรพิธีการก็ก็เป็นในส่วนของพิธีกรพิธีการของอ่าอำเภอของตำบลของงานกาชาดจังหวัดจั่งซี้อ่ะเราก็ผ่านตัวนั้นมาก็เลยว่าอีกจุดหนึ่งในตรงนี้ในการมาทำสื่อทำช่อง YouTube นะครับก็เลยอยากอยากลองเบิ่งก็เลยได้ได้เข้ามาเฮ็ดอ่าโซเชียลนะครับซึ่งเป็นอ่าโซเชียลที่ช่องของผมเฮ็ดน่ะก็คือตอนที่ไปเรียนน่ะบอสโจเพิ่นก็บอกว่าเรียนแนวทางที่จะไปน่ะแล้วแต่ท่านใดหรือช่องไหนสิไปแนวทางไหนบ่ได้ว่าเด้ครับบ่ได้ว่าต้องมาถ่ายแต่อ่าอุ๋งอิ๋งหรือสาวน้อยแต่ผมผมเลือกที่สิสิมาอ่าทำเกี่ยวกับคอนเทนต์หรือทำข่าวทำในของของอีหล่าเป็นหลักของสาวน้อยเฮานี่เพราะว่าเพราะว่าโดยที่ข้อมูลนะครับเบิ่งเบิ่งเบิ่งมาแต่แรกเบิ่งอุ๋งอิ๋งตั้งแต่เข้ามาแล้วก็ก็คิดว่าสิมีข้อมูลก็เลยนำมาถ่ายทอดในในช่องของเจ้าของนะครับอ่าต่อสาวที่ทางช่องของเพิ่นทางสาวศิลป์เพิ่นถามว่าเป็นจั่งใดคือได้นั้นมาเฮ็ดเกี่ยวกับแบบแนวคอนเทนต์คือตอนเบิ่งนะครับตอนเป็นผู้ดูอยู่น่ะผมคิดว่าดูหลายๆช่องนะครับแล้วเรามามาปรับบางเทื่อเราเริ่มจากตัวเราจังซี่ไหมครับว่าเออเราอยากเบิ่งนี่เด้ช่วงที่คอนเสิร์ตอีหล่าเล่นคอนเสิร์ตจังซี้อยากเบิ่งพี่น้องหน้าเวทีนี่เพิ่นสิมีความรู้สึกจั่งใดอ่าบางคนนะครับแรกๆแรกๆเนาะครับผมเห็นหลายๆคลิปหลายๆช่องก็ไปแพนกล้องไปจับของในส่วนผู้ชมจังซี้บ่ว่าสิเป็นเพิ่นปลื้มแบบน้ำตาไหลหรือบรรยากาศที่แบบตั้งใจเบิ่งจั่งซี้แหมครับผมก็เลยเออเอ่อในความรู้สึกตัวเองที่ตอนที่ก่อนที่เราจะมามีช่องทำช่องเราก็อยากไปเบิ่งบรรยากาศตรงนั้นก็อยากถ่ายทอดตัวนี้มาให้พี่น้องเราเบิ่งนำและที่สี่สองนะครับบรรยากาศหน้างานช่วงช่วงจะเลิกหรือช่วงอ่าผู้ประกอบการน่ะผมอยากรู้ว่าเอองานนี้งานนี้ feedback มันเป็นจั่งใดนะครับ feedback มันเป็นยังไงแล้วก็อ่าที่มานะครับของพ่อแม่ FC ผู้เขามาเที่ยวมาชมนี่เพิ่นมาจากไสแหน่แล้วก็มีความรู้สึกจั่งใดกับทางวงเราทางองค์กรกับทางศิลปินนะครับอันนี้ก็คืออ่าในความในความคิดความอ่าอยากรู้ของเจ้าของนะครับเอาเอาเอาความคิดที่ว่าเราอยากอยากรู้ตรงนี้แล้วก็นำมาถ่ายทอดลงให้กับอ่าพี่น้อง FC พ่อๆแม่ๆเบิ่งนะนะครับแล้วก็ทีนี้ต่อจากที่ คลิปนะครับผมผมผมก็อยากเฮ็ดในส่วนส่วนที่เปิดใจหรือว่าสัมภาษณ์ในบางเรื่องบางประเด็นก็อ่าก็ขอบคุณนะครับพ่อพ่อแม่ FC หรืออ่าผู้ที่เข้ามาชมบางเทื่อหน้างานเฮาในการสัมภาษณ์ในทำมันเฮาบ่แม่นเหมือนสตูดิโอนะครับเนาะทำสตูดิโอหรือเป็นสคริปต์มีสคริปต์อันนี้เราไปสดๆบางบางที่เฮาไปสอบถามพ่อแม่แม่เนี่ยเพิ่นก็บางคนเพิ่นถ่ายทอดมาอยู่เดะครับ อยากถ่ายทอดออกมา แต่พอมาคุยผ่านหน้ากล้อง ผ่านหน้ากล้องผ่านหน้าช่องแล้วเนี่ยเขาเจ้าอาจสิประหม่าหรือตื่นเต้นบางเทื่อนะครับ ก่อนจะทำคลิปเพิ่นก็อ่าประมาณว่า เออแม่ พ่อจั่งซี้เว้าบ่เป็นเดะซุมลูกซุมนั้นต้องต้องได้เว้านั่นล่ะครับ มันก็เลยมีการอ่าเกริ่นนำหรือโปรยก่อนนะครับจั่งใดก็บ่ว่าสิเป็นในนามช่องเจ้าของหรืออันนี้ถ้าหาเฮ็ดบ่ถูกใจพี่น้องพ่อๆแม่ๆก็ขอทานอภัยไว้ ณ ที่นี้นำนะครับ และก็อีกอย่างในการที่ว่าสิอุปกรณ์นะครับ ก็ก็เตรียมแล้วล่ะครับจั่งเรื่องเรื่องไมค์อ่าก็พ่อๆแม่ๆแนะนำมานะครับเม้นมาก็เตรียม แต่บางทีเราไปเนี่ย ผู้ที่เราจะเข้าไปอ่ามีปฏิสัมพันธ์นำเพิ่นที่เข้าไปสัมภาษณ์ถามเพิ่นก็บ่ถนัดแล้วก็เพิ่นเกร็งนะครับก็ก็ก็บ่ได้ติด เพราะว่ามันก็จะเป็นไม่ไม่เป็นธรรมชาตินะครับ บางเทื่อเสียงมันอาจจะบ่บ่บ่ได้เข้าไปปานใดนั่นคืออ่าในการที่เข้าไปทำทำทำงานในตรงนี้นะครับและในส่วนล่าสุดในการเปิดใจสัมภาษณ์ถามแอดมินเบนนะครับ ก็น้องเพิ่นก็อ่าได้เว้าแล้วแต่ส่วนของแอดมินนะครับ มีโอกาสนะครับเมื่อวานก็มีเม่นมาอยู่ว่าเอ่อถามแอดมินโยแหน่แอดมินตู้หรูเงาะเนี่ยคือผมนะครับ มีโอกาสก็จะเปิดใจถามน้องๆครบเบิดทุกคนนั่นแหละครับ เพราะว่าอันนี้เราก็กลับมาเราก็มีงานนะครับเมื่อใดมาใกล้วงมาใกล้หรือเราเป็นวันหยุดจั่งซี้เราก็ได้เข้าไป ผมก็จะประมาณนั้นนะครับคอนเทนต์ก็สิประมาณอ่าถามอ่าบ่บ่ได้ว่าเชิงสัมภาษณ์จ๋านะครับ ถามถามที่ไปที่มาถามอ่าอยากให้ทุกคนรู้ตัวตนบ่ว่าสิเป็นทั้งศิลปินในองค์กร ศิลปินในวงนะครับอ่าพนักงานเหมือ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 นพ่อกรรชัยนะครับ ผมก็มีแบบมีต้นแบบมีครูนะครับ ก็คือพ่อกรรชัยนะครับเพิ่นก็สิได้แต่แต่ผมก็สิปรับเข้ามาให้มันมีเข้ามาให้อ่าเป็นลักษณะที่อ่าเป็นทางการขึ้นมาจักหน่อยจั่งซี้แหมครับ เพราะว่าเอ่อก็เลยได้ได้ต้นแบบเพิ่นมานำนะครับ ก็ขอบคุณบ่ว่าสิเป็นทางองค์กรนะครับ ที่ให้โอกาสทั้งบอสโจที่เปิดได้สอนนะครับอ่าเพิ่นให้โอกาสแนะนำแล้วก็บ่ว่าสิเป็นอีหล่าเมื่อวานอีหล่าก็แซวเมื่อวานเป็นคอนเทนต์นะพี่น้องที่ผมไปนั่งเล่นกับพ่อหลอดนะครับ อยู่ทางหน้าศาสตร์นะครับอีหล่าก็ได้แซวได้เอิ้นใส่พ่อสอพ่อสออันนี้ไปนั่งเล่นกับกลุ่มเยาวชน อ่าบ้านหนองผือเพิ่นนะครับเมื่อวานอีหลาน้อยกับตาฮักที่เพิ่นก็แซวเพิ่นขายเสื้อทั้งอาชีพนั่นนะครับคือ อ่าจุดเริ่มต้นแล้วเข้ามาแล้วขอบขอบคุณทางองค์กรและขอบคุณทาง ศิลปินในวงเฮาเพราะว่าทุกคนครับทุกคนทุกตำแหน่งเพิ่นถ้าว่า เจ โอ เข้าไปอย่างนี้เพิ่นก็ทักทายนะครับทักทายเล่นกล้องนำเฮาทุกคนนะครับแล้วก็น้องๆแอดมิน ที่ผ่านมาแล้วก็ปัจจุบันนะครับ เราก็คุยกันนะครับมีอะไรเราก็แนะนำคุยกันอะไรพอช่วยเหลือกันเราก็ถือว่าเป็นองค์กรนำกันนะครับกับสาวน้อยแล้วก็ขอบคุณทาง เสี่ยนนท์นะครับเมื่อนั้นก็ กล้องผมไม่ได้แตะ นะครับเพิ่มแสงสว่างอยู่หนาที่เสี่ยนนท์มันก็แตะ แต่งกล้องให้อันนี้ขอบคุณเสี่ยนนท์พ่อการชัยพ่อยุทธแม่ติงแล้วก็ หลายๆคนพระเอก
ทุกคนเนาะ
อ่าพระเอก
ถือว่ากับ
ต้นพวก
ทุกคนเลยล่ะ
พี่วัดพวกไอ อ่า
พี่โดม
แม่โดมแล้วก็ไอพระเอกนนท์อันนี้ ผู้ขยันอีกผู้นึงเนี่ย
นนชานนท์
แอดมินช่องพระเอกนนท์นะครับ
แอดมิน ใช่ใช่เห็นตลอด
แฟนเพื่อนเนี่ยเห็นตลอดอันนี้อันนี้ต้อง
เห็นตลอดเห็นตลอด
ชมเชยนะครับเอาฝากพี่น้อง เอฟ ซี เข้าไปติดตามนะครับอ่า อ่าในส่วนของโซเชียลในการ YouTube ของทางช่องลงท้ายด้วยลำเพลิน Official นะครับนามสกุลลำเพลินช่องหลักของเฮานะครับช่องสาวน้อยเนี่ยอ่าของของศิลปินนั่นที่ลงท้ายด้วยลำเพลิน Official แล้วก็ทีมงาน จี โอ วัน จี โอ ทู แล้วก็อีกวงสองก็อ่าสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับแล้วก็ของโซนส่วนทุ่งผมถ้ามีโอกาส ลำเพลินโชว์มาไก่ที่คือผมไปเก็บภาพทั้งหอโหวตก็สิได้เข้าไปเก็บภาพบรรยากาศและสิสัมภาษณ์น้องๆศิลปินนะครับผู้ปกครองลงน้ำนี่คือแนวทางคอนเทนต์ประมาณนี้ลาหรือพี่น้อง เอฟ ซี เพราะว่าแม่ต้องการอยากอยากอยากงูอยากเขียนเรื่องไหนก็เม่นมาในคลิปนี่นะครับเด้อเพราะว่า นะครับยังยังเมื่อเมื่อคืนยัง ยังเรื่อง คลิปสัมภาษณ์อ่าผมก็ได้ทักคุยขอกับบอสเพิ่นอยู่นะครับว่าบอสอ่าคอนเทนต์เรื่องขออนุญาตอ่าสัมภาษณ์แอดมินหรือนี่ผมขออนุญาตนะครับเพิ่นก็ยกโป้ปั๊บจะตายนะครับยกโป้มานะครับอันนี้ก็คุยทัก แชท นะครับผมเรียบร้อย เอา นะครับในคลิปนี้ ขออนุญาตได้บอกถึงบรรยากาศแล้วก็ที่ไปที่มานะครับในการมาทำโซเชียล ซึ่งก็มีนามสกุลแล้วครับเป็น เจ โอ วัน นะครับฝากพี่น้องทั้ง เจ โอ วัน เจ โอ ทู แล้วก็อย่าลืมอย่าพลาดครับ สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้นะครับสองห้าหกแปดทุกโรงภาพยนตร์นะครับ ทุกอ่าทั่วประเทศเข้าโรงภาพยนตร์ทั่วประเทศนะครับ คายอ้อเฮาเด้อครับเด้อเป็นหนังหนังของ อ่าพี่น้อง หมอลำหมอลำสร้างหนังครั้งแรกของประเทศไทยนะครับ ซึ่งอำนวยการสร้างโดยบอสโจยมนินทร์นะครับ แล้วก็ทีมงานของเพิ่นนะครับ ทีมงานเซียวเพิ่นนะครับจังในพี่น้อง FC เข้าไปให้กำลังใจกัน นะครับ ในฮอดจุดนั้นอาจจะ มีส่วนของ อ่าแอดมินจะแบ่งแอดมินก็อาจจะมาจาก เจ โอ หรืออาจจะมีการรับเพิ่มไหมนะครับ เพราะว่าบอสโจก็เปรยๆกับผมนะครับบอสโจเปรยๆแล้วก็บอสโจก็ แจ้งทางเสี่ยอาร์มแล้วเมื่อนั้นผมไป เล่นกับน้องอยู่ทางอั่นมมสนะครับก็ได้ได้เว้ากันอยู่บอสโจก็ได้คุยกับผม อาจจะมีจังหวัดละ สองคนนะครับ ในการแอดมินตั้งแอดมินของอ่าเครือข่ายเฮาเพื่อที่จะรายงานวันหนังเข้าโรงนะครับ หนังเข้าโรงนะครับบังพาพี่น้องบรรยากาศ ช่วงซื้อบัตรขายตั๋ว พอเลิกแล้ว สอบถามบรรยากาศ สอบถามบรรยากาศผู้ที่เขามาชม หนังเฮาเบิ่งภาพยนตร์ว่ามีความรู้สึกจั่งใด อย่าไปอย่าลืมไปให้กำลังใจกันครับ สิบเจ็ด กรกฎาคมพร้อมกันทั่วประเทศนะครับคายอ้อครับให้กำลังใจยีหลาหน่อยอุ้งอิงเฮาแล้วก็ศิลปินดารานักแสดงทุกคนครับ อ้าว พอไป ในคลิปนี้ ในคลิปนี้นะครับขอบคุณนะครับ ครับผมครับ ทางช่องสอหนุ่มทะเบียน เจ วัน Official ผิดพลาดประการใดก็ขอ ประทานอภัยพี่น้องไว้ในโอกาสนี้นำเด้อครับ เด้อจังไดก็ฝากติดตามนำแน่นะครับบ่ว่าจะเป็นทาง เจ วัน เจ โอ ทู นะครับ ทุกๆช่องนะครับ ขอบคุณครับ
โอเค โอเคพี่น้องสำหรับเอ่อคลิปนี้เนาะเพราะว่า ไปถ่ายคลิปกับว่าค่อยได้ถามเพิ่นนะคะก็บ่ค่อยได้ถามบ่ค่อยได้คุยเนาะก็เพิ่งได้ถามนี่แหละค่ะก็เพิ่งได้ถามในนามของเอ่อ เจ โอ ทู ก็เพิ่งได้มา สัมภาษณ์แล้วก็ให้เพิ่นเล่าสู่ฟังเนาะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ฝากติดตาม เจ โอ วัน เจ โอ ทู อ่า ของ ฝากติดตามสาวน้อยลำเพลินโชว์สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ โอเคเน้องพี่น้อง คลิปนี้พ่อหอมปากหอมคอ ถ้ามีโอกาสก็สิได้มาถามเพิ่นใหม่นะคะสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ